ภิกษุทั้งหลายแม้มารดานั้นจะไม่ส่งทูตมาก็ไปด้วยสัตตหกรณียะ ได้ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงเมื่อมารดานั้น ส่งทูตมา พึงไปด้วยตั้งใจว่าเราจะแสวงหาคิลาน ภัต คิลานปัฏฐากภัตหรือคิลานเภสัชจะถามอาการหรือจะพยาบาลแต่พึงเจต กลับได้ แต่พึงกลับใน7 วัน ก็คือไปได้เขาไม่ส่งทูตมานะคนที่เป็นบิดามารดา ไปเพื่อที่จะแสวงหาคิลาลภัตก็คือเอาอาหารไปเยี่ยมไข้ หรือไปเพื่ออุปถากดูแล ถามไข้ แล้วก็จะเอายาเภสัชต่างๆเนี่ยไปเพื่อจะ ถามถึงอาการแล้วก็พยาบาลแม่ได้พระพุทธองค์ก็อนุญาตให้ไปได้ แต่ต้องกลับภายใน7 วันอันนี้ก็คือ พระพุทธองค์เนี่ยทรงอนุญาตพิเศษให้กับพ่อกับแม่ ไปได้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในกรณีของบิดาของภิกษุเป็นไข้ถ้าบิดานั้นจะพึงส่งทูตในสำนักของภิกษุผู้เป็นบุตร ว่าผมเป็นไข้ขอบุตรของผมจงมา ผมประสงค์จะให้มาภิกษุทั้งหลายแม้บิดานั้น จะไม่ส่งทูตมาก็ไปด้วยสัตตหกรณียะได้ไม่จำเป็นต้องกล่าวเมื่อบิดา นั้นส่งทูตมาพึงไปด้วยตั้งใจว่าเราจะแสวงหาคิลานภัตคิลานปัฏ ฐากภัตหรือว่าคิลานเภสัชจะถามถึงอาการหรือจะพยาบาล แต่พึงกลับภายใน7 วัน เนี่ยอันนี้ก็ สามารถไปได้ทั้ง บิดามารดาอันนี้ก็พอจะเข้าใจกันเนาะ ถ้าท่านไม่ส่งทูตมาก็สามารถไปได้ไปเพื่อที่จะแสวงหา ภัตตาหารคิลานภัตไปเพื่อ ภัตตาหารกภัตและก็คิลานเภสัชนี่แหละแล้วก็ไปเพื่อถามดูอาการแล้วก็ไปเพื่อพยาบาลพระพุทธองค์ก็ให้อนุญาตไปได้โดยพิเศษ บุคคลเน้น5จำพวก แม้ไม่ส่งทูตมาก็คือภิกษุภิกษุณีสิกขมานาสามเณรสามเณรีและก็เพิ่มมาอีกเป็น บิดามารดานี่ ก็พอเข้าใจ ใครจะ ป่วยไข้หรือว่ามีลูกบวชอยากจะให้ลูกไปดูจิตดูใจไปชี้แจงแสดงธรรมนี่ก็สามารถที่จะ นิมนต์ท่านไปได้โดยไม่ต้องกังวลนะพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตเดี๋ยวมา ฟังกันต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปฏิตานุชานาว่าด้วยทรงอนุญาตสถากริยะเมื่อพี่ชายน้องชายเป็นต้น ส่งทูตมาอันนี้ นอกจากบิดามารดาก็พี่ชายกับน้องชายนะยังไม่กล่าวถึงกับ พี่สาวกับน้องสาว เรื่องนี้ก็มีหลายอย่างเนี่ยว่าด้วยทรงอนุญาตสตกรณียะเมื่อพี่ชายกับน้องชายเป็นต้นส่งทูตมา ภิกษุทั้งหลายก็ในกรณีนี้พี่ชายน้องชายของภิกษุ เป็นไข้ถ้าพี่ชายน้องชายนั้นจะพึงส่งทูตไปในสำนักภิกษุผู้เป็นพี่ชายน้องชายว่าก็ผมเป็นไข้ขอพี่ชายน้องชาย ของกระผมจงมาก็ผมประสงค์ให้มาภิกษุทั้งหลาย เมื่อพี่ชายน้องชายนั้น ส่งทูตมาพึงไป เมื่อพี่ชายน้องชายนี่ส่งทูตมา พึงไปเมื่อเขาส่งทูตมานิมนต์คนมารับนี่พระพุทธองค์บอกว่าพึงไปด้วยสัตตกรณียะได้แต่เมื่อพี่ชายน้องชายนั้น ไม่ส่งทูตมา ไม่พึงไป เนี่ยอันนี้พระพุทธองค์อนุญาตให้เฉพาะ บิดากับมารดาผู้ที่มีพระคุณมากสำหรับพี่ชายน้องชายเนี่ย ที่เป็นสายเลือดสายโลหิตเนี่ย ที่พระพุทธองค์ บอกว่าถ้าเขา เจ็บป่วยไข้มาเขาส่งคนมา แต่ถ้าพี่ชายน้องชายเนี่ยมันไม่นิมนต์แล้ว ไม่ส่ง ทูตหรือว่าคนมารับ พระพุทธองค์บอกว่าถ้าเขาส่งทูตมาพึงไปได้ แต่ถ้าเขาไม่ส่งทูตมาเนี่ย พระพุทธองค์นี่ก็ไม่ทรงอนุญาตให้ไปได้เนี่ย นะในกรณีนี้อนุญาตเฉพาะพ่อกับแม่ ก็คือญาติ ทีนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างเรื่องหนึ่งภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในกรณีของพี่สาวน้องสาว ของภิกษุเป็นไข้ถ้าพี่สาวน้องสาวนั้นจะพึงส่งทูตไปในสำนักของภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพี่ชาย น้องชายว่าดิฉันเป็นไข้ขอพี่ชายน้องชายของดิฉันจงมาดิฉันประสงค์ ให้มาภิกษุทั้งหลาย เมื่อพี่สาวน้องสาวนั้นส่งทูตมาพึงไปได้พึงไปด้วยสัตตหกรณียะเมื่อเขาส่งทูตมานะจำประเด็นตรงนี้ให้ได้แต่เมื่อพี่สาวน้องสาวนั้นไม่ส่งทูตมา ไม่พึงไป เมื่อไปด้วยสัตตหกรณียะพึงกลับภายใน7 วัน พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว ถ้าเขาส่งทูตมา ไปได้ แต่ถ้าเขาไม่ส่งทูตมาไม่พึงไป จับประเด็นนี้ได้นะ เนี่ยในอีกกรณีหนึ่ง พี่สาวพี่ชายน้องชายพี่ชายไม่สามารถไปได้แต่ถ้าเขาส่งทูตมาก็ไปได้ และก็อีกในกรณีหนึ่งภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งในกรณีนี้ญาติของภิกษุเป็นไข้ญาตินั้นจะพึงส่งทูตไปในสำนักภิกษุว่ากับผมเป็นไข้คนที่เป็นญาตินะลุงพี่ป้านะอา ต่างๆนี่แหละของพระคุณเจ้าจงมา กับผมประสงค์ให้มาภิกษุทั้งหลายเมื่อญาตินั้นส่งทูตมาพึงไปด้วยสัตตหกรณียะได้แต่เมื่อญาตินั้นไม่ส่งทูตมา ไม่ส่งทูตมานะไม่พึงไป เมื่อไปแล้ว ด้วยสัตตหกรณียะเนี่ยพึงกลับภายใน7 วัน เป็นญาตินะถ้าเขาส่งทูตมานิมนต์ ก็สามารถที่จะไปได้ แต่ถ้าไม่ส่งทูตมาไปไม่ได้ และก็อีกตัวอย่างหนึ่งภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในกรณีบุรุษผู้อาศัยอยู่ กับภิกษุเป็นไข้ ผู้อาศัยอยู่บุรุษก็คือผู้ชายเนี่ยอาศัยอยู่กับ ภิกษุเป็นไข้ถ้าบุรุษนั้นจะส่งทูตไปในสำนักของภิกษุ ว่ากับผมเป็นไข้ขออาราธนาพระคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ย กับผมประสงค์ให้มาภิกษุทั้งหลายเมื่อบุรุษนั้นส่งทูตมาพึงไปด้วยสัตตหกรณียะได้แต่เมื่อบุรุษนั้นไม่ส่งทูตมาไม่พึง ไปแต่เมื่อไปด้วยสัตตหกรณียะเนี่ยพึงกลับภายใน7 วัน เนี่ยก็จบเรื่องนี้อันนี้ก็ ถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยก็คือ7จำพวกนะ ที่ส่งมาส่งทูตมาไปได้ก็คือ ถ้าเขาส่งทูตมาทั้ง7นี่ ส่งทูตมาส่งคนมานิมนต์ทั้ง7จำพวก ตั้งแต่บิดามารดาก็เป็น7ถ้ารวมๆแล้วก็พี่ชายน้องชายกี่จำพวกละ พี่สาวน้องสาวแล้วก็คนที่อาศัย พระภิกษุแล้วเป็นไข้ หลายประเภทแต่เราจำหลักๆก็คือสาธมิก5แล้วก็ บุคคล7จำพวกก็คือ5ตั้งแต่ภิกษุภิกษุณีสิกขามานาสามเณรสามเณรีเป็น5แล้วก็พ่อกับแม่เนี่ย แม้คนไม่ส่งทูตมาไปได้เลย แต่พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว เป็น4แล้วก็เป็นญาติ แล้วก็ บุรุษที่เคยพักอาศัยกับพระภิกษุเนี่ย ถ้าบุคคลเหล่านั้นมานิมนต์แล้วไม่ส่งทูตมา พระพุทธองค์ไม่ให้ไปแต่ถ้าส่งทูตมานิมนต์ก็สามารถที่จะไปได้และต้องกลับภายใน7 วันอันนี้ก็คงจะพอเข้าใจกันนะสำหรับคนที่ มีญาติเป็นพระภิกษุ ต้องช่วย พระรักษาวินัยด้วยไม่ใช่ เราจะเห็น ความเป็นแก่ตัวว่าบางทีญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมานิมนต์แล้วพระภิกษุไม่ไปเนี่ยก็มีวินัยของพระท่านบัญญัติไว้หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราไม่มาศึกษา ไม่ว่าทั้งพระทั้งโยมเนี่ย อาตมาว่ายังไงก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแน่นอนถ้าเราศึกษาเนี่ยเราจะได้ ทำให้ พระเนี่ยท่านรักษาวินัยได้ โดยไม่ผิดวินัยแล้วก็พระของท่านเนี่ยก็จะไปได้อย่างสบายใจบางทีคนเราเนี่ยก็จะอาจจะมองแต่มุมของตัวเองบางที พี่ชายป่วยน้องชายป่วยสมมุติว่า พระ พี่หรือว่า พระน้องชายนี่มาบวชแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นญาติก็ดีเป็นพี่สาวก็ดีเป็นน้องก็ดี เป็นพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวแล้วก็เป็นญาติหรือว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยมานิมนต์ไป แล้วภิกษุไม่ไป แล้วไม่ส่งคนมารับถ้าเราอยากได้ไปอยากให้ท่านไปก็คอยอนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านหารถหาอะไรหรือว่าคนมารับให้ท่านไป ท่านก็จะไปได้ไม่ใช่ว่า จะมุมมองแต่ มุมของตัวเองถ้าพระภิกษุไปไม่ได้ ท่านก็ ไม่อยากจะทำผิดพระวินัยเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้แล้ว เราจะมองเห็นแต่ว่า เราเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันคนจะเป็นคนจะตายทำไมไม่ไปมาดูแลกัน มาดูแลกันเนี่ยในเรื่องการเข้าพรรษาเนี่ย โยมต้องเข้าใจนะว่าการนิมนต์พระไป บ้านเนี่ย มันไม่เหมือนกับออกพรรษาท่านสามารถที่จะไปได้ภายใน3 เดือน4 เดือน ในพรรษาเนี่ยมันจะไปลำบากถ้าท่านไป มานิมนต์แล้วท่านไม่ไปโยมก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันมีพระวินัยของพระบัญญัติไว้ ให้ท่านประพฤติปฏิบัติไว้ นะ คงจะเข้าใจเพราะว่า ถ้า เราไปแล้วเนี่ยอยากจะให้พระภิกษุ ที่มาบวชเนี่ยเป็นญาติของเราเนี่ยพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวแล้วก็เป็นญาติหรือว่าเป็นบุรุษที่เคยคุ้นเคยกันมาเนี่ย บุรุษที่คุ้นเคยกันมา ที่คุ้นเคยกันมานะ คุ้นเคยกันมา อยากจะให้ ท่านไปดูแลเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเราก็พยายามถ้าอยากให้ท่านไปก็มานิมนต์แล้วก็หา ยานพาหนะหรือว่ารถลาหรือว่าคนมารับท่านไปแล้วก็ให้อยู่ได้ไม่เกิน6 วันวันที่7ก็กลับมารับอรุณพรรษาท่านก็จะไม่ขาดท่านก็จะได้รักษาวินัยไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่า ไปบวชแล้วพี่ เป็นไข้ น้องเป็นไข้ พี่ชายน้องสาวเป็นไข้แล้วไม่มาดูจิตดูใจก็มีวินัยบัญญัติตรงนั้นต้องทำให้เราต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราศึกษาพระวินัยทั้งเป็นพระหรือว่าเป็นโยมเนี่ยก็จะทำให้พระเนี่ย ได้รักษาวินัยของตัวเองความบริสุทธิ์ปกป้องของท่านก็จะอยู่กับจิตกับใจแล้วก็ท่านจะได้ทำตามพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องอันนี้ก็คือในกรณีที่ พระ จำพรรษา แล้วสามารถ ที่จะสัตหะไปได้ถ้าใครได้ฟังนี่ก็คงจะพอเข้าใจ แล้วไปเพื่อที่จะพยาบาลดูแลไข้นี่ก็ไปได้จับประเด็นนะคุณโยมย้ำอีกครั้งจับประเด็น ที่พูดมาว่า ภิกษุภิกษุณีสิกขามานาสามเณรสามเณรีและก็พ่อกับแม่7จำพวกเนี่ยไปได้เลย แต่ญาติตั้งแต่พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวแล้วก็คนที่เป็นญาติเป็นลุงเป็นป้าพี่ป้าน้าอาแล้วก็เป็นเพื่อนกันที่คุ้นเคยกันหรือว่าเป็นบุรุษเนี่ย ถ้าเป็นไข้ป่วยอะไรขึ้นมาอยากให้พระภิกษุไปเนี่ยต้องส่งทูตมาแล้วก็มานิมนต์แล้วก็ เอาทูตหรือว่าคนมารับหรือว่า รับรถเนี่ยมารับท่านไปก็สามารถไปได้แต่ถ้า มานิมนต์เฉยๆแล้วไม่ส่งคนมารับท่านไม่ไปก็อย่าไปโกรธเคืองท่าน นะคงเข้าใจนะ ย้ำ ต่อไปก็เป็นเรื่องของปฏิทานุชา